ชีวิตง่ายขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือเครื่องต้มไข่อัจฉริยะที่ใช้งานง่ายพร้อมกับเมนูภาษาไทย ในกล่องจะมีถ้วยสำหรับทำเมนูไข่ตุ๋นและที่ใส่ไข่สำหรับไว้ต้ม สามารถต้มได้สูงสุดครั้งละสี่ฟอง และวิธีการใช้งานก็แสนง่าย วางไข่ลงไปในเครื่อง ใส่น้ำแล้วเลือกเมนูที่ต้องการได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำงานอย่างอื่นได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะต้มให้ดูทั้งเมนูไข่ยางมะตูม ไข่ลวก ไข่ต้ม บอกเลยว่านี่คือสวรรค์สำหรับคนชอบกินไข่ ตัวเครื่องจะมีไฟ แอล อี ดี ที่คอยบอกว่าเรากำลังทำเมนูอะไร และบอกเวลาถอยหลังว่าอีกกี่นาที เครื่องจะเสร็จ และพอเสร็จแล้วเครื่องจะส่งเสียงบอก และจะขึ้นเครื่องหมายขีดแบบนี้ครับ เป็นอันเสร็จเมนูเรียบร้อยแล้วพร้อมทาน ซึ่งเขาทำที่จับกันร้อนมาให้ด้วย เวลายกไข่ออกมาใช้งานง่ายมากครับ บอกเลยว่าไข่ที่ทำออกมาน่ากินเต็มสิบไม่หักเลยครับ ไข่ต้ม ไข่ยางมะตูม ไข่ลวก แบบนี้ใส่กินกับโจ๊กเหมาะเลย และไข่ยางมะตูมเยิ้มๆแบบนี้ อื้อหือใช้งานง่าย และเป็นเมนูภาษาไทยอีกด้วย มีติดบ้านไว้จะต้มไข่ให้หนูๆหรือทานเองก็เหมาะทั้งนั้นเลยครับ พิกัดผมปักไว้ที่ตะกร้าซ้ายมือล่างนะครับ